ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เรื่องที่เขาภูมิใจในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเรามาเช็ค Energy กันค่ะ ตัวแรกตัว U นะคะ ตามด้วยตัว X ตัว L นะคะ แล้วก็ A ตัว D ด้วยค่ะ แล้วก็ K ขาดกี่ตัว 1 ตัวเนาะ ตัว Q ค่ะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณหรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวหรือว่าความคิดที่คุณมีให้กับเขาก่อนเนาะ และก่อนที่เราจะไปสู่ random วันนี้ของเรานะคะ ว่าเขาภูมิใจอะไรในตัวคุณนะ วันนี้พลังงาน energy เร็วมาก Oh my god Wow The High Priestess Ten of Water เอาใหม่ Ten of Water นะคะ ว้าว จุกเลยในพลังงานนะคะ คือเห็นแล้วจุกเลย ขอบคุณนะคะ พลังงานสวยมากๆ เราอยากได้อีกสักใบหนึ่ง Oh my god Queen of Fire นะคะ ว้าว แม่เจ้าประคุณลุนช่อง คือแบบเห็นไพ่แค่3ใบแล้วนี่ยังไม่เปิดอ่านนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เขาถึงภูมิใจในตัวคุณนะคะ คือพลังงานสวยมากๆ สวยจัดๆเลยนะคะ ถึงกับต้องสูดหายใจเข้าลึกๆสักหนึ่งที อย่าง การพบกันครั้งนี้ ตอนแรกว่ากำลังจะเล่าแต่คิดไปคิดมาเดี๋ยวเราจะเล่าในตรงนี้นี่นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นพูดถึงเรื่องราว story เนาะของคุณกับเขาดีกว่า เรามองว่าการเจอกันครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาอะ เป็นเหมือนความตั้งใจส่วนลึกของจิตใจที่อยู่ภายในจริงๆอะค่ะ อารมณ์คล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ คุณอธิษฐาน มันไม่ใช่การอธิษฐานแบบเพ้อฝันนะคะ มันไม่ใช่การอธิษฐานแบบ เรียกว่าอะไรดีอะ การอธิษฐานพร่ำเพรื่อเพ้อฝันหรือว่า คำอธิษฐานที่ไร้ซึ่งความรับผิดชอบ ในความหมายของเราก็คือ มันเป็น คำอธิษฐานที่เกิดจากจิตที่ตั้งไว้ดีแล้ว คือ ในฟีลที่พี่ไพ่บอกอะการมีคู่ของคุณอะมันไม่ใช่แค่เรื่องแค่ทำไปเพราะคนอื่นเขาก็ทำกัน หรือว่า เห็นคนอื่นมีก็อยากมี หรือก็มันแค่เหงา หรืออยากมีใครสักคน แต่มันเป็นลักษณะของการมาเจอกันของคนสองคนที่ มีจิตใจมีความหมายมั่นถึงการที่หวังไว้ว่าจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างสูงสุดที่แท้จริง คือถ้าให้เราพูดแล้วแบบอธิบายให้ง่ายกว่านั้นก็คือ เหมือนอยาก ถ้าภาษาอีกอันเขาจะเรียกว่าเหมือนอยากได้คู่บุญบารมี หรือว่าอยากได้กัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าอยากได้คนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย แล้ว เจริญไปด้วยกัน ดีไปด้วยกัน พา อีกคนหนึ่งอะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในชีวิต มันไม่ได้แบบพบกันด้วยความบังเอิญ ไม่ได้พบกันเพราะว่าฮอร์โมนพาไป ไม่ได้พบกันเพราะว่า คือแบบ อะไรที่มันเป็นปัจจัยภายนอกอะไม่ใช่เลย แต่มันมาจากปัจจัยภายใน มันมาจากโซล มันมาจากจิตวิญญาณที่แท้จริง เป็นความปรารถนาดีที่แท้จริง คือฟีลคล้ายๆกับ เป็นคนที่มีความสุขมากพอ ไม่จำเป็นต้องหมายความว่าเป็นคนที่ perfect นะคะ แต่คืออย่างน้อยเนี่ย มีความสุขมากพอ มากพอที่จะอยากแบ่งปัน ให้ใครอีกสักคน คือเป็น feel ที่ อยากมีอีกคนเพื่อที่จะดูแลเขานะคะ อยากที่จะ มีโอกาสได้เป็นฝ่ายให้ฝ่ายรับ มันไม่ใช่ feel ของความเห็นแก่ตัวเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ ถ้าจะให้พูดว่าเป็นคู่บุญบารมีเราก็จะบอกว่าใช่นะ มันต้องมีสักฝั่งหนึ่งอะที่แบบ สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาหรือว่ามีการรักษาระดับจิตใจที่ค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ถ้าไม่ได้อิงศาสนาก็คือต้องเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดมีความอ่าน ในระดับที่ สูงกว่าคนทั่วไปโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ มีลักษณะของการรู้จักยับยั้งชั่งใจเป็นอย่างดีนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่มีจิตใจสูงส่งก็ว่าได้ เป็นคนที่ พร้อมที่จะขัดเกลาตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนที่ พร้อมที่จะพัฒนาทำให้ตัวเองดีขึ้น เราไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งใน คำอธิษฐานของตัวคุณด้วยหรือเปล่าว่าเหมือนอยากลงมาที่นี่อยากทำในวินาทีนี้ตรงนี้ปัจจุบันเนี้ยให้ดีขึ้นกว่าเดิม คือมันไม่ใช่ลักษณะของคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆหรือว่า ใช้ชีวิตสเปะสปะ มันจะบอกว่ามีการวางแผนก็ไม่เชิง แต่มันมีความตั้งอกตั้งใจตั้งมั่นอะไรบางอย่างว่าคือแบบเหมือนมีเข็มทิศว่าชีวิตเนี้ยต้องเอาดีให้ได้ ชาตินี้ชาติไหนไม่รู้แหละ แต่คือแบบตั้งใจที่จะดีแล้วก็ มีความมุ่งมั่นอดทนมานะที่จะพาตัวเองไปให้ถึงตรงนั้นจริงๆ มันเป็นความรักในรูปแบบของคนที่มีสภาวะจิตใจที่พร้อม มากๆนะคะ มันอาจจะแบบไม่ได้เพอร์เฟกต์สมบูรณ์นะ เพียงแต่ว่าการพบกันลักษณะเนี้ยมันจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่าทำร้ายจิตใจอีกฝั่งหนึ่งน้อยมากๆเลย ถ้ามันเกิดขึ้นมันจะต้องเป็นลักษณะแบบว่า เป็นการเรียนรู้ เป็นการทำความเข้าใจ นะ แต่มันจะไม่ใช่แบบ ทะเลาะกันไฟกันเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งชนะ อีกฝั่งหนึ่งแพ้ อีกฝั่งหนึ่งได้เปรียบ อีกฝั่งหนึ่งเสียเปรียบอะไรแบบเนี้ย ความเห็นแก่ตัวน้อยมากๆเลย น้อยมากๆเลย แล้วความสุข ความสุขความดีนะ แบบเต็มปิ่มๆกันทั้งคู่ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ใจมันเต็มจริงๆอะ ใจเต็มมาก ใจได้มาก เป็นบุคคลที่แบบ หลายคนสรรเสริญนะ เราไม่รู้ว่าพูดมันจะฟังหนูดูเหมือนเวอร์วังไหม แต่คือแบบ เป็นบุคคลที่คนอื่นสรรเสริญได้อย่างสนิทใจนะคะ อันนี้คือพลังงานที่ไพ่เขาให้มาเนาะ แล้วด้วยความที่แบบ จิตใจที่มันสูงระดับนี้ก็ดึงดูดคนที่ดี มาพบกันนะคะ โอ้โห <sighs> ว้าว อึ้งเอง อ่านเองก็อึ้งเองนะคะ มีอะไรที่พี่ไพ่อยากบอกอีกไหมนะ แล้วจะบอกด้วยว่าทั้งเราคิดว่าทั้งคู่นะ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเลยมีความรู้สึกว่าทั้งคู่เลยเป็นคนที่แบบมีออร่าจับอะ คือถ้าโสดจะโสดไม่นานนะ โสดไม่นานหมายความว่าแบบเหมือนมีคนให้ความสนใจอยู่ตลอดเวลา ออร่าเขาสวยมากเลย ออร่ามันทะลุออกมาจากตัวเลย ออกมาจากหัวใจคือแบบโอ้โหความดีมันหอมหวานมากเลยแบบ ได้กลิ่นความดีเป็นร้อยลี้พันลี้หมื่นลี้ <laughs> พูด feel แบบ เราได้ feel เหมือนทุกๆครั้งที่คุณทำความดีเหมือนแบบคุณมีความสุขมากในการสะสมความดีในชีวิตของคุณนะทำไปเรื่อยนะทำไปเรื่อยๆอยู่ในโลกแห่งความดีของตัวเองมีความสุขด้วยตัวเองแล้วก็ส่งมอบความดีความสุขให้กับผู้คนอื่นๆนะคะ ว้าว มาค่ะ เรามาฟังทางฝั่งเขาบ้างเนาะ เรื่องที่เขาภูมิใจในตัวคุณนะคะ คุณเป็นบุคคลที่หัวใจน่าชื่นชมจริงๆนะ เป็นคนที่แบบทำดีไม่ออกนอกหน้าด้วย ชอบทำเขาเรียกอะไรนะ ปิดทองหลังพระ ปิดทองหลังพระ ใบแรกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอดูอีกนิดนึงนะ Oh my god นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอต่อนอกเรื่อง topic นิดนึง คนคนนี้เมื่อ ถึงเวลาคุณจะได้เจอเขา คือจะเป็นการเจอแบบถูกที่ถูกเวลา นะ ถ้าจังหวะมันไม่ใช่อะ เดี๋ยวมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในความหมายก็คือเช่น มันอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่า ถ้าเอาในสมัยนี้ มันอาจจะไม่ใช่แบบปัดแอปเจอกันแล้วแบบชอบเลย ดิวเลย จีบเลย มันอาจจะแบบ เริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อน แล้วก็ไปต่อยอดทีหลังนะคะ หรือว่าเจอการเดทกันครั้งแรกเนี่ย อาจจะเฉยๆเลย หรือว่าดีไม่ดีคุณอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำ แต่พอเริ่มทานข้าวครั้งที่2 ครั้งที่3 จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้แบบ หัวใจมันคลิกอะ ให้เวลามันใช่อะ ให้เวลามันหมุนมาในทางที่ใช่อะ แล้วทำให้คุณกับเขาได้สานสัมพันธ์กัน นะ เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องที่เขาภูมิใจในตัวคุณ มากๆ นั่นก็คือในเรื่องของ ความ อดทนในเรื่องของเวลา เวลาเนี่ยพูดได้กว้างมากๆเลย เดี๋ยวเราขอเริ่มต้นด้วยความอดทนก่อนเนาะ เรามองว่าเขาแอบสังเกตคุณมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วแหละว่า คุณจะอดทนทำกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นได้เป็นระยะเวลาที่แบบยาวนานมาก เช่น สมมุติว่า คุณอาจจะมีความฝันอยากเป็นครูอยากสอนเด็กด้อยโอกาสอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยศักยภาพตอนเนี้ยคุณอาจจะยังทำไม่ได้ในทันทีอะแต่คุณอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อน เช่น อาจจะรับสอนเด็กที่อยู่แถวบ้าน หรือว่าไปเป็นอาสาสมัครในพื้นที่ชุมชนนะคะ อาจจะ สละวันเวลาเล็กๆน้อยๆ อาทิตย์ละชั่วโมงนึงไปอยู่ไปคลุกคลีกับเด็ก อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะ แล้วก็ สิ่งใดก็ตามเนี่ย ที่คุณปรารถนาและต้องการน่ะ คุณจะให้เวลากับมันอย่างเต็มที่ ให้เวลากับมันอย่างยาวนาน โดยที่ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยนะ ถ้าไม่ว่าเรื่องตรงนั้นนะมันจะยากสักเท่าไหร่ ต่อให้คุณมีปัญหากับที่ทำงาน ต่อให้คุณมีปัญหากับครอบครัวนะ คุณจะ ไม่ยอมแพ้ มันจะไม่มีคำว่าแบบฉันไม่เอาแล้ว ฉันเหนื่อยแล้ว อาจจะไปพักบ้าง แต่ว่าสายตาความมุ่งมั่น ความเชื่อมั่นในตัวคุณนะเหมือนเดิม แล้วก็คุณเป็นคนที่ศรัทธาในความเป็นมนุษย์ของผู้คน นั่นก็หมายความว่า ในเมื่อตัวคุณไม่ยอมแพ้ในตัวคุณเองใช่ไหมคะ คุณก็จะไม่ยอมแพ้ในตัวคนอื่น แต่คุณสามารถเลือกได้ถูกคนนะ ไม่ใช่แบบดีกับใครไปทั่วโดยที่แบบ ไม่มีการคัดกรองนะคะ ถ้าคนไหนที่คุณมองว่าดีเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขากลับตัวเสมอ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่คุณทะเลาะกับเขาหรือผิดใจกันเนี่ย คุณมักจะให้ระยะเวลาเนี่ยช่วยเยียวยา คุณจะไม่ด่วนตัดสินใจ คุณจะไม่สลัดมือเขาทิ้งไปง่ายๆนะคะ แล้วก็ สามารถยอมรับผิด ได้ จากตัวเองด้วย หมายความว่าคุณเห็นความรักสำคัญกว่าความผิดถูก คือเรื่องบางเรื่องคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกก็ได้ แต่คุณมองว่าความรักมันยิ่งใหญ่กว่าทำให้ คุณยอมกลับไปคุยกับเขาอาจจะงอนแป๊บนึง แล้วก็กลับมาคุยกันต่อนะว่า ตรงนี้ไม่ชอบตรงนั้นลดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันมีความประนีประนอมอยู่ในความรักสูง มันมีความเมตตาอยู่ในความรักสูง มันมีความอ่อนโยนอยู่ในความรักสูงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักษาระยะห่างเวลาเนี่ยได้ดีมากๆเลย เช่น คุณอาจจะมีสิ่งที่ต้องทำเป็นของตัวเอง อันนี้มันพูดได้หลายแง่มากเลยนะ เริ่มจากอันแรกก่อน สมมุติว่าแบบคุณบีซี่มากยุ่งมากเนาะ คุณก็จะมีเวลาให้กับคนที่รักเสมอ คือแบบไม่ทำอะไรให้ขาดตกบกพร่อง ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกน้อยใจนะคะ รู้ว่าอะไรสำคัญ แล้วก็ใช้เวลาตรงนั้นอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในชีวิตส่วนตัวในเรื่องของคุณ คุณก็ดูแลอย่างเต็มที่เหมือนกัน หรืออีกเคสหนึ่ง เช่น ถ้าเขาจะ อยากมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้าง คุณก็ไม่เคยแบบว่างงแงใส่อะ ไม่ได้ไปดราม่าเขา ไม่ได้ไปจุกจิกเมื่อไหร่ที่เขาอยากได้เวลา อยากได้สเปซ อยากได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณสามารถให้ได้โดยที่ไม่ได้สร้างเงื่อนไขให้เขาลำบากใจมากนักเนาะ เป็นคนที่คุยง่ายอะเวลามีปัญหามีอะไรดีลง่ายคุยง่ายนะคะงอแงบ้างแต่แบบ จะเรียกว่ากดง่ายหายเร็วก็ได้นะหรือว่าก็พอมีเหตุผลอยู่บ้างนะไม่ใช่แบบ นิดหน่อยก็งอน นิดหน่อยก็ดราม่าให้ปวดหัววุ่นวายใจ เอาเข้าจริงๆอะคุณแทบจะไม่ค่อยได้ทำอะไรให้เขาวุ่นวายใจเลยนะ แต่เขาเนี่ยจะวุ่นวายใจตัวเองเอง ในความวุ่นวายใจก็คือแบบ เราคิดว่า เคมีคุณกับเขาว่าเข้ากันได้ดีมาก แล้วเขาก็มองคุณไว้แบบ สูงส่งเวอร์วังมากๆด้วยนะถ้าคุณไม่รู้ตัว ในสายตาของเขาอะ เขาภูมิใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นเลยลักษณะนิสัยความเป็นอยู่หน้าที่การงาน สังคมของคุณครอบครัวของคุณความเป็นอยู่ของคุณ ไม่ว่าคุณจะพูดถึงเรื่องอะไรหยิบจับทำอะไรอะ มันเหมือนกับ ตรงไหนไหนมันคุณก็ไปปลูกดอกไม้ไว้เต็มไปหมด คุณสามารถทำให้ ทุกที่ทางมันเต็มไปด้วยความสุขความสดใสความสว่างไสว แล้วก็ ความ ที่คุณดูแลคนเป็นจำนวนมากอ่ะอันเนี้ยก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่เขาแอบมองอยู่ไม่น้อยนะคะ ในขณะที่บางทีมันอาจจะมีฟีลบ้างเป็นบางครั้งที่แบบ คุณต้องแบกรับอะไรอย่างทุกอย่างหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบข้างของคุณแต่คุณไม่เคยมองว่า ทำไมต้องเป็นฉัน นะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวการดูแลสังคมอ่ะคนอื่นไม่เห็นทำเลยใช่เรื่องของฉันหรือเปล่าที่จะต้องมาห่วงใยมนุษย์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่คิดก็ได้นะแต่ความงดงามของใจของคุณอะโดยเฉพาะ คุณเป็นเหมือน เขาจะเรียกว่าอะไรดีเป็นแรงสะท้อนที่ดีมันเป็นเหมือนตัวคูณอะ ยิ่งคุณมีความสุขเท่าไหร่คุณยิ่งระเบิดความสุขให้กับคนที่อยู่รอบข้างมากเท่านั้นนะเหมือนฟีลบอกว่าถ้าฉันได้รับความสุขมา5ฉันจะแบ่งให้เธอ10แล้วก็แบ่งแบบ แบ่งชนิดที่ว่าแบ่งไม่เลือกหน้าแบ่งให้กับคนทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณทุกคนจะได้รับอานิสงส์ไปแบบ พร้อมเพรียงกันอย่างที่ไม่ได้นัดหมายและก็ไม่เคยต้องร้องขอ จะบอกว่า ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะที่เขาแบบภูมิใจมากๆเราว่าคุณมีขออนุญาตเราแทนเป็นผู้หญิงเนาะถ้าผู้ฟังเป็นผู้ชายกลับให้เรานิดนึงนะคะปรับให้เรานิดนึง คุณมีความสวยอะ ความสวยในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ มาจาก สายตาที่มองเห็นรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าพื้นผิวผมหน้าตาอะไรนี้นะ แต่มันเป็นความสวยที่มันออกมาจากใจอะ การปฏิบัติการประพฤติตัวของคุณอะมันทำให้แบบ เราคิดว่าหลายคนก็น่าจะสวยอยู่แล้วนะคะมันยิ่งสวยมากขึ้นไปอีกอะหรือว่า คือโดยปกติความสวยทางโลกเนาะถ้าเราไม่ได้ไปเกาหลีกันเนี่ยมันจะหยุดในช่วงระยะเวลาประมาณนึง แต่ตัวคุณเนี่ยยิ่งคุณทำความดีมากเท่าไหร่มันเหมือนคุณลด คือถ้าทางโลกก็คือมันลดอายุเนาะทำให้แบบดูเด็กอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอมันเป็นเรื่องของจิตใจอะมันเป็น ความสว่างมันเป็นความสดใสมันเป็นความเยาว์วัยที่น่าปรารถนามากๆนะคะ ใครเห็นใครก็ต้องอิจฉาเอาจริง เรามองว่า ความที่คุณแคร์คนอื่นมากๆด้วยนะคะแคร์คนอื่นดูแลคนอื่นนะบางทีดูแลคนอื่นนะมากกว่าดูแลตัวเองอีกหรือบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเลยถนัดมากนะคะเรื่องดูแลคนอื่นเนี่ยถนัดที่สุดในโลก เก่งที่สุดในโลกแล้วก็ทำได้ดีเสียด้วยนะคุณเป็นที่พึ่งให้กับคนจำนวนมากเลยโดยเฉพาะเขานะคะ ที่เขาเคย คิดว่า เขาจะให้อะไรได้บ้างแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้รับที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างในความดีความงามในตัวคุณไปแบบเต็มๆจุกๆฉ่ำๆเลยนะคือมันเหมือนเราได้ยินเสียง ได้ยินคำพูดประมาณที่ว่าเขาหวังเหลือเกินว่าเขาจะสามารถรักคุณดูแลคุณได้ให้เท่าสักเสี้ยวส่วนหนึ่งที่คุณรักเขาดูแลเขาหรือว่าทำให้คนอื่นนะ อันนี้คือเขารู้สึก อินไปในใจได้แบบขนาดนี้เลย คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างชื่นชอบในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์นะคะเป็นเรื่องที่แบบ จิตอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในจิตวิญญาณอะไรแบบนี้เนาะเป็นคนที่แบบให้คุณค่าคนจากเนื้อแท้ของคนจริงๆนะคะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาชอบอะมันมีอยู่ในตัวคุณอะหมดเลย มีมากกว่าที่เขาเคยคิดเคยฝันซะอีกคือถ้าเขาเคยฝันไว้สักว่า อยากเห็นคนใจดีอยากเห็นคนไม่เบียดเบียนคนอื่นอยากเจอคนที่ไม่เห็นแก่ตัวคือแบบ สมมุติถ้าสเกล3 เต็ม 10ที่เขาเคยอยากได้นะแต่สิ่งที่คุณให้เขาคือแบบ10 เต็ม 10ไม่หักเลยอะ <laughs> คือได้จนล้นนะคะได้จนอิ่มอะได้จนสบายใจอะสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นอานิสงส์ของคุณความดีในสิ่งที่คุณทำล้วนๆเลยนะ แล้วจะบอกว่าออร่าอย่างเงี้ยมันจะไม่หายไปตามกาลเวลาในอีกความหมายหนึ่งก็คือยิ่งระยะเวลาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเขามีแต่จะยิ่งหลงรักแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราฟังแล้วเรายังภูมิใจแทนเลยคือแบบเหมือนนางฟ้ามาโปรดเลยเนาะเหมือนนางฟ้าลงมาจุติ ดีใจจัง ดีใจแทนแฟนคุณเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ และนี่ก็เป็นคำตอบของ Random ของเราวันนี้เนาะนี่คือเรื่องราวที่เขาภูมิใจในตัวคุณนะคะ ขอให้คุณรักษามาตรฐานจริงๆเราไม่ขอหรอกเรารู้อยู่แล้วว่าคุณทำได้เนาะเราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแล้วกันค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย